ฮัลโหล สวัสดีคุณทอม Thumbster นะคะ ยินดีด้วยที่รายการ Monday Night Thumbster นะคะ เดินทางมาถึงตอนที่ สองร้อย แล้ว ว้าว ขอให้รายการนะคะ มีไปถึงตอนที่ สอง ล้านไปเลยนะคะ แล้วก็ขอให้มีคนรักคนติดตามช่องเยอะๆ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปนะคะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ วู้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 
เย้ ในที่สุดก็ครบ สองร้อย ไลฟ์แล้วนะคะ กับช่อง Monday Night Thumbster ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจทำคลิปดีๆ แล้วก็มามอบความสนุกให้กับพวกเราในทุกวันจันทร์นะคะ ยังไงก็รอติดตามทุกวันจันทร์ตลอดไปเลย ก็รอครบ สามร้อย ไลฟ์ สี่ร้อย ไลฟ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เคนจากช่อง MYKMEKEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเดินนะจ้าวันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับรายการ Monday Night Thumbster ที่ครบรอบ สองร้อย อี พี แล้วถือว่าแบบอยู่กับติ่งเกาหลีมานานมาก ไม่ใช่นานสิเรียกได้ว่าอยู่กันมาตลอดแบบไม่ได้ขาดหายไป ก็ถือว่าเป็นรายการที่แบบได้อัปเดตผลงานของวงการ kpop ในช่วงนั้น ถือว่าเป็นรายการที่ดีมากเพื่อที่จะแบบคนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะซึ่งเคนก็มีได้ไปแจมบ้างได้ไปเข้าไปพูดคุยบ้างจริงๆ ก็คือแบบรู้สึกว่าน่ารักมากๆเลย แล้วก็ช่องคุณทำก็เป็นช่องที่แบบน่ารักกับเคนมากๆเลย ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ขอให้ช่องเติบโตไปเรื่อยๆผลิตคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปอีกนานๆเลยนะคะ เพราะเป็นอีกช่องหนึ่งที่แบบถ้าเราไม่รู้จักความแบบ kpop พวกนี้มาอย่างไรเนี่ยก็คือต้อง Thumbster อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สามารถไปติดตามกดติดตามกันได้นะคะทุกคนแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้ช่องเติบโตไวๆนะคะ
สวัสดีครับผมโดนนะครับจากช่อง Dontink นะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับช่อง Thumbster นะผมที่มีรายการ Monday Night Thumbster ถึง สองร้อย อี พี แล้วนะผม ผมนี่ติดตามตลอดเลยผมในการเคลม My Main ของพี่ทำนะแฮะติดตามข่าวสารนะผมข่าวสารของวงการ kpop นะจากรายการนี้เลย ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ทำนะผมทำให้ถึง สองพัน อี พี ไปเลยนะผม เพิ่มขึ้น สิบ เท่าไปเลยนะผมมียาวๆกันไปนะ ฝากติดตามกันด้วยฮะรายการนี้
อันยองสวัสดีครับ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ทัมจากช่อง Thumbster ด้วยนะครับ ที่รายการ Monday Night Thumbster เดินทางมาถึงตอนที่ สองร้อย แล้วนะครับ เราก็ ขอให้พี่ทัมเนี่ยทำคอนเทนต์ดีๆ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้แฟนๆได้ติดตามนะครับ จาก สองร้อย เป็น สามร้อย จนถึง หนึ่งพัน ไปเลยนะครับ ก็ ติดตามอยู่ตลอดนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
안녕하세요 ปันอิมิดา <laughs> หยอกครับปันค่ะ ก็เอ่อได้ข่าวว่าพี่สุดยอดกูรูนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการไลฟ์มาถึงตอนที่ สองร้อย แล้ว ก็ขอแสดงความยินดีด้วยโห สองร้อย ตอนนี่คือแบบคุณสุดยอดมากเลยนะ ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้มีตอนที่ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขอให้รายการมีคนดูเยอะๆนะในช่องพี่แล้วก็ในเพจของพี่ด้วย ก็ขอให้พี่ก็มีความสุขกับทุกอย่างที่พี่ทำแล้วก็ขอให้เอ่อมี เอฟ ซี เยอะๆมาติดตามช่องพี่มากดไลค์เพจพี่เยอะๆนะคะ ก็หนูก็คนหนึ่งที่ที่คอยติดตาม แฟนเพจพี่อยู่ คอยดูว่าพี่ไมเมนวงไหนคนไหนบ้างนะคะ ก็สนุกทุกครั้งที่อ่าน เอ่อ เรียกว่าอะไรอะคอนเทนต์เวลาแบบมีอะไรใหม่ๆ ก็ติดตามจากพี่ตลอด อืม นั่นแหละ ก็สู้ๆ ขอให้ เอ่อ ผลิตคอนเทนต์ออกมาเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ Congratulations ครับ Thumbster บ๊ายบาย
ก็สำหรับรายการ Monday Night Thumbster นะครับก็เป็นรายการไลฟ์สดพูดคุยโฟกัสไปที่เรื่อง kpop นะครับก็ทำมาเป็นเวลายาวนาน สี่ กว่าปีแล้วนะฮะก็ในที่สุดก็มาถึงตอน สองร้อย จนได้นะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนอกจากขอบคุณทุกคนเลยนะครับหลายคนก็อยู่มาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งแล้วก็ยังพูดคุยกับผมจนถึงตอนที่สองร้อยนะครับก็ รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ชีวิตคนเราครั้งหนึ่งเคยทำอะไรแบบว่า มีคนให้ความสนใจขนาดนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็สัญญาว่า จากนี้ไปจะเติบโตทำผลงานดีๆมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไลฟ์พูดคุยกับทุกคน อย่างสนุกมีความสุขในวันจันทร์บางทีวันอังคารต่อไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับก็หวังว่าจะทำไปถึงตอนสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่แต่ว่าใครที่ดูวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับก็ มาทุกวันจันทร์ตอนเวลาสองทุ่มกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นสมาชิกกัน ส่งสติกเกอร์มาเฮฮากันได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับก็จะลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิดีโอฉลองสองร้อยตอนของ Thumbster นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในตอนที่สามร้อยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย